เออโหคูณลงแค่สิบเอ็ดเหรออ่ะไม่เป็นไรยังไงซิสอง สาม สี่ไปสวยๆเต็มคาราเบลจ้าเอาดีทุนห้าร้อยบาทนะวันนี้ได้มา สองพันห้าร้อย ทุกคนกำไร สองพัน เนาะ
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง รื่นเริงหัวใจเท่านั้น ไม่แนะนำให้หารายได้เสริมจากการเล่นเกม เด็กๆที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับเจแอนสายปั่นนะคะทุกคนค่ะวันนี้เราจะมารีวิวเกมไฮโลไทยค่าย kingmaker ให้ดูนะคะนี่ก็เติมเครดิตเข้ามาที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะทุกคนนะอันนี้ก็จะเลือกเล่นกันในห้องละยี่สิบบาทนะคะทุกคนค่ะสำหรับเกมไฮโลไทยค่าย kingmaker เนี่ยก็จะเดิมพันขั้นต่ำเพียงสิบบาทนะทุกคนเนาะอย่างที่รู้กันนะคะมีตัวคูณให้ทุกห้องทุกตานะคะทุกคนสูงสุดถึงคูณสิบกันไปเลยเนาะมาเดี๋ยวเจ๊จัดตาแรกกันก่อนเลยทุกคนอันนี้เล่นกันในเม็ดละห้าสิบบาทเลยนะคะหรือว่าเดิมพันห้าสิบบาทไปเลยเนาะจัดกันที่เอ่อหนึ่งสองต่ำก่อนแล้วกันนะทุกคนนะใส่กันที่หนึ่งสองนะคะแอบติดสิบเอ็ดไฮโลสักห้าสิบบาทนะทุกคนกันมันออกนะคะเพราะว่าลายสกอร์ข้างล่างนี่ก็น่าออกเหมือนกันนะทุกคนนะเอาคุณลงช่องอื่นไม่เป็นไรหน้าเอี่ยวมาทุกคนอุ๊ยเอี่ยวสามสี่ทุกคนนะสามเอี่ยวสี่เอี่ยวนะคะมาสวยๆก่อนเลยค่ะตาแรกบวกกำไรมาที่ห้าร้อยบาทไปก่อนเลยนะทุกคนนะ เป็นยังไงกันบ้างทุกคนค่ะสุดจริงไหมสุดจัดประหลัดบอกเลยนะทุกคนแบบนี้ใครไม่ชอบแต่เจชอบนะคะทุกคนนะตามได้ตามนะคะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยแล้วกันนะทุกคนตานี้ก็จัดที่ไหนดีเล่นแบบไหนดีอ่ะซ้ำดอกเดิมไปแล้วกันนะคะทุกคนค่ะตานี้เนาะ เดิมพันซ้ำไปนะคะรอบนี้ทุกคนค่ะใครบอกว่าไฮโลไทยค่ายนี้เล่นยากนี่แบบไม่จริงเลยนะทุกคนก็คือเจ๊เถียงขาดใจเลยนะ เถียงแบบขาดใจใช่เลยอะไรแบบนี้นะคะทุกคนนะอ่าบวกมาอีกแล้วเห็นไหมทุกคนค่ะสามเอี่ยวไปดิเออจุกๆไปค่ะตานี้ทุกคนค่ะมาเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยแล้วกันเนาะทุกคนเนาะเล่นอ่าใส่ไปแล้วกันนะทุกคนหนึ่งสองสามเหมือนเดิมเลยเพิ่มเติมคือแบบ จัดจุกๆไปค่ะทุกคนค่ะก็คือเดิมพันให้มันเยอะๆหน่อยแล้วกันนะคะตานี้ มาเหลือเครดิตไว้สี่ร้อยห้าสิบบาทกันตายนะทุกคนนะอ่ะยังไงตอนนี้สิบเอ็ดไฮโลคูณสิบมาอุ๊ยหกมาทุกคนอุ๊ยหกเอี่ยวสองมาสวยๆทุกคนค่ะเก้าต่ำนะจ๊ะเออตาเดียวรู้เรื่อง สองพันหกร้อย นะทุกคนเป็นยังไงคะทุนแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะทุกคนค่ะแต่ว่าอย่าหาเล่นอย่างนี้นานๆนะทุกคนนะเดี๋ยวจะโดนแดกไม่รู้ตัวนะคะทุกคนค่ะ ถ้าได้กำไรแล้วก็ให้เลิกเล่นนะทุกคนนะไม่ใช่แบบให้อยู่ต่ออะไรแบบนี้ไม่ดีนะทุกคน ถ้าเราได้กำไรแล้วเราก็เลิกเล่นแค่นั้นเองนะคะทุกคนค่ะอย่าไปอยู่ยาวนะคะพวกนี้เดี๋ยวเขากินกำไรเรานะคะ มาไปต่อเลยตอนนี้ไข่แค่เอี่ยวต่ำกับสิบเอ็ดไฮโลนะเออมาดี หน้าเอี่ยวมาอีกแล้วเอาดีเอาดีก็คือกำไรมาแบบยาวๆมาแบบต่อเนื่องไม่ได้พักเลยนะคะตอนนี้นะทุกคนนะ มาเล่นกันง่ายๆนะคะทุกคนค่ะไฮโลไทยค่ายนี้นะใครบอกว่าเล่นยากไม่จริงเลยนะทุกคนเล่นง่ายๆนะคะนะตอนนี้เหมือนเดิมทุกคนค่ะใส่กันที่เอี่ยวต่ำกับสิบเอ็ดไฮโลไปเหมือนเดิมจ้ะตานี้ จัดไปเดี๋ยวเราต้องมาดูกันก่อนนะว่าตานี้นี่จะบวกหรือเปล่าเนาะ อ่ะยังไงสิเปิดนี้มาหน้าสี่เข้าให้ทุกคนโอ้โห สามสี่หกโอ้โหจัดสูงไปแล้วทุกคนค่ะตานี้รู้เรื่องเลย อยู่ดีๆอยากจะออกสูงนี่ก็ออกสูงเฉยเลยนะทุกคนบางทีเราก็งงนะคะ อ่ะไม่เป็นไรถือว่าแทงไปเล่นๆนะคะเมื่อกี้นี้แทงแบบไม่ได้เยอะมากเนาะทุกคนเนาะยังถือว่าได้อยู่นะคะงั้นตานี้เราจัดเต็มเลยแล้วกันนะทุกคนนี่ใส่กันที่สี่ห้าหกไปเลยนะเนี่ยเอาดิ ใครบอกว่าดิฉันแทงน้อยนี่ไม่จริงเลยนะทุกคนนะ แทงกันแบบ รู้เรื่องอ่ะเอาดิตานี้ถ้าไม่ได้รู้เรื่องอ่ะเอายังไงดีนะหกมาหน่อยเอาเชี่ยเอ้ยอุ๊ยขอโทษทุกคนเอี่ยวห้าสองนะทุกคนนะโอ้โห ก็คือนางออกอะไรอ่ะเดี๋ยวจะบอกว่าอะไรดี ก็คือนางออกต่ำนะทุกคนเออน้ำตาอีแม่จะไหลนะคะทุกคนค่ะ ตาเดียวรู้เรื่องเลยนะทุกคนนะเมื่อกี้นี้แบบน้ำตาจะไหลของแท้เลยนะทุกคนนะ ไม่เป็นไรไปใหม่แล้วกันทุกคนค่ะตานี้ก็ใส่ไปเหมือนเดิมเนาะสี่ห้าหกไปนะคะขอหน่อยไม้เดียวเท่านั้นอุ๊ยสองสามอือหือ ก็คือเมื่อกี้ถ้าออกนะทุกคนบอกเลยว่ากำไรจุกๆอะเอาดิเพราะว่าตัวคูณมันลงเยอะมากนะทุกคนนะบอกแล้วนะเอาไว้อย่าทำแบบนี้นะเดี๋ยวจะหมดตูดเอาได้นะมาตานี้เจ๊ขอเอาใหม่แล้วกันนะใส่กันที่หนึ่งสองสามทุกคนมันชอบออกต่ำดีนักใช่ไหมเราจัดกันเลยแล้วกันนะคะตานี้ใส่กันแบบจุกๆนะทุกคนนะไม่ได้ก็คือเลิกเลยโกรธด้วยนะทุกคนนะ เอาดิเอาดิปั้นกันใหม่นะทุกคนค่ะมา ขอตัวคูณแบบเยอะๆหน่อยเออโหคูณลงแค่สิบเอ็ดเหรออ่ะไม่เป็นไรยังไงซิสองสามสี่ไปสวยๆเต็มคาราเบลจ้าเอาดีทุนห้าร้อยบาทนะวันนี้ได้มา สองพันห้าร้อย ทุกคนกำไร สองพัน เนาะ ไฮโลไทยค่าย kingmaker นะคะใครที่สนใจอยากจะเล่นนะคะเดี๋ยวเจ๊ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้ค่ะทุกคนค่ะเดิมพันขั้นต่ำแค่สิบบาทเท่านั้นนะทุกคนมีคูณให้ทุกตาทุกรอบเลยนะคะสูงสุดถึงคูณสิบเลยเนาะวันนี้ก็ต้องขอตัวจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะทุกคนค่ะไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะเจ๊จะมารีวิวทุนเท่าไหร่เล่นยังไงเดี๋ยวเจ๊มารีวิวให้ดูวันหลังวันนี้ไปก่อนสวัสดีจ้า